Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me?
นี่ค่ะ รถเรามาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ 2 คัน ตรงนู้นค่ะ ที่เช่าเขาไว้ ก็ไม่ไกลนะคะ เดินมาแป๊บเดียวเอง นี่นะ บ๊ายบายหนูบ๊ายบาย เดี๋ยววันนี้ประมาณ 8 โมงกว่านะคะ ก็จะมีช่างมาทำบ้านค่ะ ก็นี่เตรียมพร้อมนะคะ ให้ช่างเขาแบบเดินเข้าไปสะดวก ทำด้านหลังนะคะ น่าจะเริ่มทำจากหินด้านนั้นก่อน ด้านหลังนะ ให้เป็นแบบคอนกรีตทั้งหมด วันนี้ลูกหมาเราเลยจะไม่ได้มาวิ่งเล่นเลยนะคะเนี่ย คงไม่ได้วิ่งเล่นอีกสักระพักใหญ่ๆเลย จนกว่าจะทำเสร็จ วันนี้วันจันทร์นะ ต้องเอาขยะไปทิ้งค่ะ
So you faded out while I watched it down, obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no
ดูเหมือนว่าช่างจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเรียกป้าป่า ช่างมาทำบ้านนะคะ ก็โอเคช่างมาทำงานแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพาป้าป่าไปโรงพยาบาลก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้องเดินมาเอารถตรงนี้นะคะ
Of you, of you, you.
นี่คือแบบโอ้โหรถเยอะมากตั้งแต่ทางเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ 9 โมงตรงคนเยอะสุดๆ อันนี้เป็นโรงพยาบาลของเมืองข้างๆ โรงพยาบาลใหญ่นะคะ ซึ่งเราไม่เคยมาเลย เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะที่นี่ ก็เดี๋ยวไปตรวจ CT สแกนก่อนนะคะ ก็มาจ่ายเงินก่อนนะคะ คือวันนี้ป้าป่าเขาแบบปวดหัวมากจะไม่ไหวนะคะ ก็เลยมาหาหมอแล้วก็แบบเช็ค CT สแกนก็ไม่พบอะไรผิดปกติเลยค่ะ นี่ก็เสียค่าหมอไป 12,900 แต่จริงๆค่าตรวจประมาณ 5,000 กว่าเยนนะ เพราะว่ามันจะแบบมีค่าแบบเหมือนกับว่าเรามาโรงพยาบาลนี้ครั้งแรกเป็นค่าแรกเข้าประมาณ 7,700 เยนค่ะ ก็ถือว่าโอเคถูกอยู่นะคะ หมอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาซื้อของค่ะ นี่ค่ะ อยากได้เพราะความน่ารักล้วนๆนะคะ รสครีมอัพ อ้อ รสแอปเปิ้ล อุ๊ย อันเนี้ยรสนมช็อกโก milk choco ค่ะ รสช็อกโกแลต น่ากิน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นรสพุดดิ้งค่ะ นี่เราจะเอามาทาปากหรืออะไรนี่ จริงๆอยากมาซื้อวันอังคารนะคะ เพราะว่าขนมปังลดราคา แต่แบบของหมดบ้านค่ะ เลยแบบ อ๋อ ซื้อเลยก็ได้วันนี้ ปากีสถานนะคะ ของปากีสถานมะม่วง 200 เยน แล้วก็นัตโต้นะคะ ทั้งทุกคนชอบค่ะ ยกเว้นบี แล้วก็ลีน่าไม่ค่อยกินนัตโต้นะคะ เห็นมากุโระไม่ได้ต้องซื้อไปฝากริคุนะคะ อันนี้ข้าวปลาป่นนะคะ ข้าวปลาฉีกๆ แล้วก็ซื้อเนื้อสเต็กไปให้ริคุนะคะ เขาชอบกิน อันนี้เป็นแบบเครื่องดื่มที่ทำให้ดื่มแล้วแบบอะไรอะ สร้างภูมินะคะ สร้างภูมิ นอนหลับได้ดีขึ้นในประมาณนี้มา อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตแบบดื่มที่แบบดื่มแล้วช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบโยเกิร์ตดื่มเพื่อลดความดันในเลือดนะคะ และอันนี้ก็เป็นยาคูลแบบที่ฮิตมาก ช่วยแบบเรื่องของความเครียดแล้วก็การนอน ให้ได้คนละ1คนละ2ขวดนะ ลองซื้อขวดหนึ่ง น้ำผลไม้นี่แต่ก่อนแบบประมาณ100เยนนะคะ เดี๋ยวนี้คือแบบ180เยนนะ ขึ้นมาแทบจะเท่าตัว แล้วก็ซื้อขนมปังนะคะ ซื้อขนมปังไปวางไว้ เขาก็หยิบกินกันทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ แล้วก็มาจ่ายเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อเค้กไปฝากเด็กๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เค้กก็จะออกแนวแบบเค้กฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มี เขาเรียกอะไรนะคะ เกาลัด แล้วก็มันม่วง ราคาเค้กก็แบบแพงขึ้นนะคะ กลายเป็นแบบ500เยนขึ้นหมดเลย ก็ต้องมาจอดตรงที่จอดรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปที่บ้านนะคะ โอ้ ของเยอะด้วย แล้วแบบตอนเช้าตอนไปโรงพยาบาลก็ลืมนะคะว่าอ้าวเลโออยู่บ้านลืมไปเลโอวันนี้เขาหยุด <laughs> ก็เธอบอกเลโอ เลโอก็บ่นว่าทำไมไม่ให้ไปด้วยอยากไปซื้อของ น้องหมาก็หยิบมาไม่รู้ว่าใครชอบอะไรนี่ของป้าป้าของป้าป้าซื้อมา
マーガリン入ってる。
เค้กส้มเค้กส้ม
マーガリンが入ってる。これはマーガリン。ちょっといいんだ。やだ。これはどうせマーガリン入ってる。
มาการีนเขาก็ต้องมีมั้ง
やだ、やだ、体が悪いんだ。
ทำไมอ่ะ
何何何
อุ้ย
ソーセージとかこれ買うのいいね。
กินเค้กได้เลยหนูหาอะไรกินเองเรียบร้อยแล้วก็กินเค้กได้ลูก คือไม่มีคนอยู่เร็วก็ทำกับข้าวอะไรกินเองไปนะคะไม่เป็นห่วงมาก ของหนูเป็น shortcake ลูก อันนี้ของอันนี้ของนิคุรินะก็เหมือนกัน
これ全部？
ข้าวเที่ยงวันนี้แบบง่ายๆนะคะข้าวหน้าปลาแกะค่ะ ปลานี้เป็นปลาที่แบบคล้ายๆปลาทูเมืองไทยนะคะ
Yeah, you 3D of you, of you. Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream.
มาถึงแล้วนะคะมิล่าฟิตเนสค่ะ ก็เหมือนแบบเราต้องบังคับตัวเองนะคะว่าต้องมาทุกวันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีข้อแม้เดี๋ยวมันจะไม่ได้มายาวนะคะ
Can we be strangers against our fresh like a morning?
เอาของไว้ในล็อกเกอร์ก่อน
What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home?
วอร์มอัพกัน ก่อนนะคะ
I know I can't make you mine, yes I ran out of time, there's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you, you, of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  you, you.
ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็กลับบ้านค่ะ ไปทำงานกันต่อนะคะ ก็ป๊าป๋าไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าป๊าป๋าเขาก็แบบวันนี้เขาก็ไม่ค่อยโอเคค่ะ ก็เลย เดี๋ยวรอวันหลังที่จิบมาแบบไม่มีธุระมาตั้งแต่เช้าอะไรอย่างงี้ก็จะแบบพยายามพาเขามาให้ได้นะคะ เพราะว่าก็อยากให้ป๊าป๋าเขาแบบออกกำลังกายดูเผื่อว่ามันจะแบบทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะคะ ส่วนมีวันนี้ก็ออกไม่เยอะมากค่ะ เพราะว่าเหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใหม่นะคะเราเน้นความสม่ำเสมอแล้วกันค่ะ จะพยายามแบบ ก็เรียกว่า ถ้าเราตั้งใจทำอะไร ถึงเราจะไม่ค่อยมีเวลา เราก็ต้องหาเวลาทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นธรรมดานะคะของคนเรานะคะ ไม่มีนะคะที่บอกว่าไม่มีเวลา จริงๆแล้วเราให้ความสำคัญกับอะไร เราก็จะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอนะคะ ตอนนี้ก็เลยหันมาให้ความสำคัญกับร่างกายนะคะ จะได้แบบว่าไม่เป็นอะไรอยู่ดูแลทุกคนไปได้นานๆ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ และแบบในฟิตเนสที่เนี่ยค่ะ คือจริงๆคำว่าฟิตเนสเนี่ยแต่ก่อนจะมีภาพพจน์แบบว่าเป็นคนแบบหุ่นดีๆ หนุ่มสาวเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยไปฟิตเนสใช่ไหมคะ แต่แบบพอมาฟิตเนสก็คือ โอ้โห คุณลุงคุณป้าเลยนะคะ แบบ เรียกว่ายังไงคะ คนทั่วไปแบบไม่ได้แบบว่าจะต้องเป็น หนุ่มสาวหุ่นดีอะไรเลยนะคะ คือคนธรรมดาทั่วไปเลยแบบคุณลุงคุณป้าเรียกว่าแบบรุ่น 50-60 ก็เยอะนะคะ ผู้สูงอายุเยอะนะคะที่เนี่ยแบบมาออกกำลังกายกันแบบตามเครื่องเล่นวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ ดูแข็งแรงกันมากเลยค่ะ แสดงว่าทุกคนค่อนข้างที่จะแบบ ให้ความสำคัญกับ การออกกำลังกายมากเลยนะคะ จะเห็นว่าฟิตเนสแบบสไตล์เนี้ยค่ะ 24 ชั่วโมง มีเยอะนะคะ มีหลายหลายแบรนด์เลย แล้วก็แบบอยู่ตามที่ต่างๆเต็มไปหมดเลย เหมือนที่แม็กวารูก็มีที่หนึ่งอ่ะที่ใกล้กว่าที่นี่แต่แพงกว่านะคะ ก็เลยมาที่นี่ แล้วแบบขับไปที่ไหนก็มักจะเห็นฟิตเนสนะคะ ก็ยังคิดว่า เออทำไมใครจะไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย อ๋อที่แท้คนทั่วไป แบบ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเยอะเลยค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะ น้องคาน มามากลับมาบ้านแล้วครับ ครับ วันนี้แม่หมายังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้นั่งกับหนูเลยใช่ไหม ป่าเดี๋ยวมาไปหาหนูแล้วนะ ลูมิ แป๊บนึงนะ นี่นะมากลับมาแล้วลูก นี่นะ ทำอะไรอ่ะ โอ้โห นั่งทำการบ้านด้วย เมื่อกี้ช่างเขาเพิ่งกลับกันไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้เขาทำอะไรบ้างค่ะ หืม คืออะไรอะ ปะปะ ฮะ คือตรงนี้เราจะเทคอนกรีตหมดเลยนะคะ ก็เลยต้องเอาหินออกก่อน เดินไปดูซิว่าฝั่งนู้นเป็นยังไง คือในดินบ้านเรานี่แบบมีหินใหญ่ๆเต็มไปหมดนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยมันจะเป็นแถวที่แบบมีหินเยอะอะ ในดิน ตรงนั้นก็เทคอนกรีตยาวเลยนะคะ เป็นคอนกรีตทั้งหมดเลย ก็กลับมาเคลียร์งานนะคะ ของบ้านเละมากค่ะตอนนี้
Of you, of you. All my friends keep on saying that I'm better.
หนูอยากกินวาซาบิเล่นลุงมันเผ็ด
They don't know what it feels like, but I
เอ้ยมันเรียกว่าเผ็ดหรืออะไร
鼻が痛い。
มันเรียกว่ามันขึ้นจมูกอ่ะ
Faded out while I watched it damn obsessed with myself.
อืม
今のやつのこれに？
อันนี้เค้กรสใหม่นะคะ รสช็อกโกแลตกับ white chocolate ค่ะ
Against our fresh like a morning. What's so bad about that?
อ๋อ มันสกปรกเหรอคะเอาเดี๋ยวแม่มาจัดการ เดี๋ยว นี่ทุกคนมาอยู่ห้องนิคุนะคะ เล่นเกม Minecraft กันอยู่ นี่นะ อันนี้คือหนูก็เล่นกับนิคุด้วยหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่หนูเล่น Roblox สิ
3D print.
あ、怖いよ、この手。この手怖い。あ、この手怖いよ。みんな何この手怖いよ。
I shoot in the dark, so I miss my target. It's the time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's the time to move on, you know. So I want you follow.